ครับ มาดูศิลปะของอาจารย์อ้อนนะครับผมนี่ครับ
คือเรา ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็
อาจารย์อ้อนและเพื่อนๆทุกคน
ทำดูความสวยงามเล่นๆแบบบ้านนอก
ครับ
คือน้ำเอาใส่แล้วมันล้นออกมาเราก็หาไม้มาแหย่
อ๋อมาแย่รองพื้นให้ฐานมันเท่ากันให้มันเท่ากันให้มัน
แหย่รองพื้นแล้วดันให้มันไป ให้ฐานมันได้ระดับกันครับผม
balance กันแค่นั้นเอง
ครับ แค่นี้นะครับ
ครับ แล้วโอ่งมังกรเนี่ยเอามาจากไหนนี่โอ่งมังกร
โอ่งมังกรนี่ผมไปเก็บมาจากถังขยะที่เขาทิ้งแล้ว
อ๋อมันทำไมเขาถึงทิ้งครับ
เขาทำมันแตกนี่ครับนี่
อ๋อมันแตกใช่ไหม
แตกยาวไปนี่
เอ้าแตกจริงๆแล้วเราจะเอามาทำไงถึงจะ
ผมเอามาผมก็เอาเชือกเอาลวดมาเชียนคอมันแล้วก็เอาปูนฉาบข้างใน
ปูนฉาบด้วยใช่ไหมอ๋อปูนฉาบข้างในเพราะจริงๆถ้าใช้ไอ้กาวที่ติดน่ะมันจะอยู่ไหม
ปูนกันซึม ปูนกันซึม ไม่อยู่เพราะว่าแรง
ยังไงก็ไม่อยู่ใช่ไหม
นี่มาถ่ายดูใกล้นี่มันมีขอบลวดนี่เอาลวดมามัดขอบมัน
ครับ โอ้ยเข้าใจคิดครับเนี่ยเอาลวดมาล็อกเอาไว้แต่จริงๆต้อง
เอาลวดมามัดขอบมัน แล้ว
วางทากาวไว้รอบนึงก่อนใช่ไหมแล้วก็ติดกัน
ไม่ต้องเลยพอวางเสร็จปุ๊บเอาตะข่าย
วางเสร็จก็ลวด
เอา ตะข่ายเหล็กมาแปะอ้อมแล้วก็เอาปูนมาฉาบติดกับตะข่าย
อ๋อลวดรัดแล้วก็เอาปูน
ปูนกันซึม
กันซึมโอบข้างในโอเคเข้าใจคิด
ครับ ก็เลยไอ้ตัวลวดนี่ทำให้มันกันแตก
อ่า
จริงๆกระบะนี่มันแตกออกสองซีกแล้วเขาเอาไปทิ้ง
ครับ ครับ
ก็ผมก็เก็บมาใช้ประโยชน์
แต่เราไม่ถือใช่ไหม
ผม
ที่ว่าของแตกของอะไร
ไม่ได้ถืออะไรเพราะว่าเราเอามาใช้เพื่อใส่น้ำให้มันพังๆ
เราไม่ได้ถือเนาะเราไม่ได้ถือแล้วบ้านอาจารย์อ้อนนี่ของเก่าของอะไรก็รับหมดแล้วเนาะ
ครับ โอ้เยอะครับเก่าจนขนาดดำคอนนี่เสียแล้วก็ไปเอาไม้มาทำ
ครับ ครับ เยอะแยะหมดเลยนี่ครับ
นี่เห็นไหมครับยางรถเสียแล้วก็เอามาทำได้
มาทำได้นี่โอเค
แล้วคนที่นอนฟังอยู่นี่คนรุ่นใหม่
เขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาเป็นวัยรุ่นอันนี้เขาเป็นวัยรุ่น
เขาจะมาตัดผม
ได้ตัดยัง
ยังไม่ตัด
ตัด ได้ขอถ่ายอีกสัก
ครับ
หน่อยนะจะได้ลง
เขา ยอมให้ถ่ายก็ดีแล้วแหละ เขาคิดว่าเราถือค้อนมาด้วย
โอเคสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีในแบบก่อนคนเก่า
อยู่บ้านไหนครับนายแบบ บ้านอยู่ตรงไหน
นู่นสำโรงของแมวนู่น
โนนสำโรง สำโรงหรือโนนชงโลงครับ
นนสำโรง
สำโรง
อ๋อโนนสำโรงวันนี้พูดถึงบ้านโนนสำโรงอยู่
ช่องแมว
โนนสำโรงจริงๆแล้วมันมีหลายบ้านไม่ใช่นี่ครับหลายหมู่บ้าน
อันนั้นมันโนนสำโรงอันนี้มันสำโรงเฉยๆ
ไม่มันมีโนนสำโรงด้วยมันมีโนน
นนสำโรง
โน่น
สำโรงอยู่แถบเลยไปอีกก็มี
ใช่ ช่องสำโรงก็มีนี่
ไม่ใช่โนนชงโลงเนี่ยเป็นโนนสำโรงเหมือนกันแต่เป็นโนนสำโรง
นี่สำโรงเฉยๆ
สำโรงชุดอื่นนี่โนนสำโรง
บ้านสำโรง บ้านสำโรงไม่มีโนน
บ้านสำโรงนี่ไม่ใช่โนนนี่
ไม่มีโนน
อ๋อ ที่นี่รู้แล้วเป็นบ้านสำโรง
บ้านสำโรงช่องแมว
ครับ
สำโรงช่องแมว
ทำไมเขาเรียกบ้านสำโรงครับสำโรงนี่หมายถึง
ก็แต่ก่อนมีต้นสำโรงใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเนี่ย
อ๋อเป็นต้นสำโรงใหญ่นี่
เขาเรียกว่าน้องสำโรงหน้าของพ่อตานี่แหละแกเลย
อ๋อ
มันตายก็เลยแกก็เลยลงตี ให้พระในบ้านสลาอะไรมาเอา
อ๋อพ่อนี่เป็นคนดั้งเดิมเลยเนาะงั้น
แล้วพ่อตา
ของโนนสำโรง
แต่ตัวเจ้าของนี่
สำโรงบ้านสำโรงนะ
แต่เจ้าของเนี่ยมันคนขามไต
เองไม่ใช่โนนสำโรงดอก อ๋อเป็นคนบ้านขามใต้
เกิดขามไต
พ่อแม่อะไรอยู่บ้านขามใต้
เรียนหนังสืออยู่วัดหลวงพ่อโต
ครับ
วัดบักรวย
ครับ แล้วทำไมมาตัดผมไก่ขนาดนี้ครับนี่
มันไม่ไกลดอกไกลกว่านี้ก็ยังตัด
นะ คือพอใจอาจารย์อ่อนหรือไม่พอใจหรือยังไงอะไรทำไมต้องมาตัดกับอาจารย์อ่อน
มันก็อยากมาเล่นดา ชอบ
อยากมาเรียนกับอาจารย์อ่อน
มาเล่นนี่ก็เคยประจำเนาะ
จากมันเรียนนี่ผมจะตัดทรงที่ว่าตามใจช่างนี่จะเอา
ลูก
ตาม
ตามใจเจ้าของ
อ้าว
ทรงคุยทรงกันก่อนคุยทรงกันก่อน
ตรงแบบที่แบบว่าแล้ว
คุยทรงกันก่อน
ทรงคืออย่างงี้ก่อนเนาะ
เจ้าทรงอะไรกัน
เอาทำไงทำเคยดวนได้เนี่ย
ทรงผม
มันเกินได้นะเอา
ทำแบบเคยทำ
ครับ
ตัดให้ครับ
นั่นแหละ
ทำแบบเคยทำนี่เอาทรงเดิมทรงเก่าอะไรอย่างงี้นะเนาะ
ต้มแบบตัวก่อน
ทรงอนิจจังทุกขังอนัตตาเคยทำไหมครับ
อ๋อ <laughs>
เอาตัวเราตัวทางกันทุกคนแหละ ไม่ไปคนเดียวหรอก
ที่นี่ทรง เขาอาจจะให้ทำอะไร
ครับท่านอบตจะเอาทรงอะไรครับ อบตสมชายนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ
จะเอาทรงอะไรเอาทรงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขารู้อยู่ช่างเขารู้ก็
ช่างเขาจะให้พูดช่างเขาจะให้พูดมันเป็นทรงอะไร
ก็ ไม่รู้ทรงเหมือนกันแต่ว่าช่างเขายึดเดาออกอยู่
ช่างจะออก
ผมก็จะตั้งชื่อทรงดาวช่างกันดิ
แน่
อันนี้ช่างเขาเถอะนะ เขาไม่มีการเดานะช่างเขาเถอะเนี่ย ไม่มีการเดานะ เอาทรงอะไร ว่ามา ท่านอบต
ผมไม่รู้จักทรง
จากทรงแต่เวลาจะตัดบอกช่าง
อืม
ช่างอยากตัดอะไรก็ตัดไปเถอะเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ดูทรงที่ช่างอยากตัดก็ตัดไปดูนะครับคอยดูนะครับ เอาทรงซอยนะอาจารย์อ้อนทรงซอย
ทรงซอยเขาจะตัดทรงซอย
แล้วซอยมีอะไรมั่งอาจารย์มีสองอย่างหรือเปล่า
มีซอยรองกันเล็มแล้วก็ซอยจอนหนากันเล็ม แล้วก็ซอยที
ซอยถี่ซอยห่าง
แล้วก็ซอยห่างคือ
ซอยห่างนะมันอะไรนะไอ
เขาเรียก
อะไรของเนื้อวัวของอะไรนะ
ซอยห่างเนี่ยเขาต้องใส่ดีขมๆครับ
ใช่ที่ว่า ท่านอบตจัดการหน่อยสิรับจ้างตื้มมีนะ รับจ้างตื้มมีนะร้านตัดผมร้านนี้ มี
กวนประสาทจริง
ควรประสาทมากเลย
ใครกวนใครคุยอยู่กับกูเหรอ
ช่างอ้อนนะครับช่างอ้อน งาวันนี้ก็จะ มีขบวนพระป่าใช่ไหมตั้งกองพระป่า
ครับตั้งกองพระป่าเขาจะมาจากปากช่องคนที่มาคนแรกคือมาจากจังหวัดบึงกาฬเป็นน้องชายน้องสาวของตาอ้อน
ครับ อ๋อมายังตอนนี้มายัง
เขา มาแล้ว
มาแล้วก็ไปดูสักหน่อย
ไปดูแต่ว่ามันกองพระป่ามันเราจะเสียเงินมั้งไปให้ทีมใหญ่เข้ามาก่อนพระป่าสามัคคีพระป่าสามัคคีวันนี้วันดีเรามารวมศรัทธาศรัทธาไม่ใช่ขี่กระทาขี่กระทาเมื่อถูกแดดเผามากลายเป็นเกลือเอาไปกรองเป็นน้ำเอามาต้มเป็นเกลือเจ้าของพระป่ามาแล้วเจ้าของพระป่ามาแล้วหันไป
ครับ ป่าขบวนขบวนป่า เจ้าของพระป่าใช่ไหมครับ
ครับนู่นหันไปดูครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับผมนี่เจ้าของพระป่าใช่ไหมครับ
นี่ครับเจ้าของพระป่าครับน้องสาวผมเองครับ
น้องสาว
อ๋อเป็นน้องสาวน้องสาวอีกคนหนึ่ง
ชื่ออะไรสัมภาษณ์ดูน้องสาวชื่ออะไร
เอ้ยอายเขา
น้องสาวคนที่เท่าไหร่
ไม่อายไม่อาย
คนที่ห้า
อ๋อคนที่ห้าคนที่ห้าเนี่ย
น้องสาวคนที่ห้า
เดี๋ยวตะขู่เข้ามาคบกันข่อยมาท้าย
กำลังจะทำเพลง
ถ่ายตอนนี้เดี๋ยวเขาใจเตือนไว้เนาะ
จะทำเพลงอยู่ครับ
จะทำเพลงบ่
ทำเพลง
ศรัทธาไม่ใช่ขี่กระทาศรัทธานั้นไม่ใช่ขี่กระทาถูกแดดเผามาจึงกลายเป็นเกลือ เอามากรองเอามากรองเป็นน้ำเอามากรองเอามากรองเป็นน้ำแล้วเอาไปต้มซ้ำเลยกลายเป็นเกลือสินเทา จบแล้ว
สถานจบแล้วนี่
มาฉายให้เขาดูด้วยฉายให้เขาดูด้วย
นี่มาแล้วครับมาแล้วครับครบกันหมดเลย
เชิญคุณทำงานทางนี้
นี่พี่สาวคนใหญ่
ไหนพี่สาวคนโตสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่สาวคนโตนะครับ
คนนี้พี่สาวคนเล็ก
พี่สาวคนเล็ก
มี
มีพี่สาวคนใหญ่แล้วพี่สาวคนเล็ก
คนใหญ่
ครับพี่เอ็มพี่เอ็มเนาะ
นี่น้องสาว
อ๋อครับ
ครับ
จำลองพรพี่มน
ทีนี้ก็มา พอมาร่วมกันแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับมาร่วมกันก็อย่างนี้แหละเนาะ
นี่เรามาดูพี่สาว
พี่สาวตาอ้อนนะพี่สาวคนโตหรือเปล่าครับ สวัสดีครับผม
นี่พี่สาวตาอ้อนจะมาทำพระป่าอย่างที่ว่านั่นแหละ
มาทำพระป่าเนาะ
แล้วก็มีลูกหลานมาเยอะเลย
ครับ
ครับ
แล้วมากันกี่คนครับนี่
แล้วก็ต้องเดินมาดู
นี่พี่สาวคนโตหรือเปล่าอาจารย์อ้อนมาพูดให้ฟังก่อน
คนที่สอง
อันนี้คนที่คนแรกเป็นใคร
ยายเอม
ยายเอ็มคนแรกเนาะอันนี้คนที่สองเนาะ
มาดูคนแรกนี่คนแรก
ยายเอ็ม
กำลังมา
ครับ
อันนั้นลูกสาวคนน้อยนั่น
คือทำน้ำหนักไว้นะเอากับ เอาวันนี้นี่มา
อันนั้นครูเปิ้ลนั่น
ก่อนไหนยายเอ็มล่ะ
ครับ
ลูกสาวน้อย
ตายแน่นอนเองก็ทำกูเฉยๆเนี่ยตลาดใส่พวกไหนแบบ มาตายใจได้เออมึงห่วงมันเลยเดี๋ยว ใจบอกว่ากูจะ
บรรยากาศเนาะ ญาติมีความสุขกันมารวมตัวกัน ครับ
อุ้ยอายเขาแก่มีแต่นี้อายมันเป็นอายเขาเลยเป็นตะวันอาย
<laughs>
ใส่บ้านใส่บ้านแดง
ว่าฉันพูดเรื่องไปนั่งก็ได้ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยทำบุญวันนี้
เฮงๆรวยๆทุกคนเฮงๆรวยๆถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะ นั่นแหละได้ทุกคน
ให้ออก177เดี๋ยวจะรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ177เนี่ยเอา
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่177
177นี่ ลองดูด้วยครับ177
177
ออกวันนี้แหละแต่ว่าจะมันจะออก
ออกวันนี้
อ้าว
โอเคแล้วทีนี้มีโชคทุกครับอาจารย์นอนกันค่ะ
ครับ
และอีกคนคือใครครับนะ
คุณแป้งฝุ่นครับ
คุณแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นครับ มาเป็น น้องพี่ออน
เขาอยากฟังเสียงพระพยอม
เขาพระพยอม ติดนิมนต์
ครับมาติดนิมนต์
มีเสียงใครด้วยครับ
มีเสียงอีกใครอีกคนนึง
ไม่ได้ตอนนี้มีประยุทธ์มาองค์เดียวครับตอนนี้
เอาว่ามาครับ
เดี๋ยว ให้น้องป้อมมาให้สัมภาษณ์แล้วกันนะ
น้องป้อมมาแล้ว
สวัสดีพยุงหน่อยพยุง
พยุงขาแล้วพยุงขึ้นมา
ป้อมก็ซื้อเรือดำน้ำมาก็ไม่รู้นะงบประมาณมาจาก หลวงมาก็พี่ตู่เขาก็ช่วยเหลือมาก็ หลายครั้งหลายคราวเราก็ต้องช่วยเหลือประชาชนเราเวลาฝนตกน้ำท่วมเราแถวเซฟวัดเราก็จะไปเราต้องเอาเรือดำมาช่วยเขาถ้าให้ผมพายเรือโป่งไปเหมือนแม่น้ำมูลมันไม่ได้นะ วัดดีพี่น้องพยุง
พยุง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 
เดี๋ยว
เอาลุกขึ้นมาหน่อยป้อม
เดี๋ยวน้องป้อมจะไป
น้องป้อมมา
เดี๋ยวเขาต้องเซ็นสัญญากับจีนเขานะ
เซ็นสัญญา
50,000 ล้านล้าน มันหลายครั้งนะก็ป้อมไม่รู้ แต่ป้อม
จะเอามาทำไมเรือดำน้ำ
ขอบคุณครับป้อมไม่สบายนะ
ป้อมไม่สบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวป้อมจะมาพรุ่งนี้นะ
ทีนี้เอาหลวงพระพยอมที่ว่าไงพระพยอม
พระพยอมไม่มาติดนิมนต์ครับ
มาพันเต
มาพันเต
เขามาเขามีพันเต
เดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวแป้งฝุ่น